หม้ออุ่นซุปนะครับ ไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็น body เป็นเหล็กทำสีนะครับ ให้เราใส่น้ำ ในบ่อตรงนี้นะครับ มันจะมีระดับบอกไว้อยู่นะครับ ว่าไม่ควรเกินเท่าไหร่นะครับ ใส่น้ำเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือให้เราเปิด ลูกบิดได้เลยนะครับ บิดลูกบิดไฟติดก็คือฮีเตอร์ทำงานนะครับ ศูนย์แล้วก็เริ่ม อันนี้ตั้งอุณหภูมิตามต้องการนะครับ แต่ว่าไม่ควรเปิดสูงสุดนะครับ ถ้าอุณหภูมิถึงที่เราตั้งนะครับ ไฟสีแดงจะดับนะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิของน้ำชั้นนอกนะครับ ที่จะไปอุ่นอาหารของเรา ถ้าใส่ ตัวบ่อนะครับ ก็คือให้เราใส่ฝานี้ก่อน แล้วก็ ตัวฝานี้ให้เราจับลักษณะนี้นะครับ ให้อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาหม้อที่ใส่น้ำซุปนะครับ ลงไปก่อน และ เอาฝา เสียบลงไปนะครับ นะครับ เสียบลงไปแล้วก็ให้หม้อดันไว้ เราก็จะสามารถปิดฝา หรือเปิด แนวตั้งได้นะครับ อันนี้เราขยับได้นะครับ ก็ไอน้ำจากน้ำชั้นนอกที่เราเปิดอุณหภูมิก็คือจะมา อุ่นให้อาหาร หรือซุปในหม้อนี้ร้อนนะครับ